การกับสถานการณ์
ผมสรุปไปตั้งนานว่าหนีลูกเดียวคือเขาเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ยอมติดคุกเห็นไหม
อืม
ขนาดมีพระบรมราชโองการกูยังกล้าขัดพระบรมราชโองการ
อืม อืมอืม
ใช่ไหมไม่ยอมติดคุก
อืม
นะเพราะฉะนั้นเรื่องใหม่ๆต่อๆมาเนี่ยนะครับ นะจะยอมติดคุกเหรอ
อืม
ไม่ยอมหนี
อืม
นะก็เตรียมไปหมดแล้วนี่ใช่ไหมฮะพอเมื่อไหร่แหม
อืม
คุณเซ็นญาติกันไม่ใช่ญาติผมนะญาติเขา
<laughs> ญาติคุณทักษิณ
ดองกันด้วยใช่ไหมนะครับลูกคุณสมชายหลานคุณทักษิณนั่นแหละก็ไปแต่งงานกับทางนู้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นดองกันไปหมดเชื่อมกันไปหมดแล้ว
อืม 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 อืม
แล้ว ยังพยายามจะเอาฮุนเซนเป็นตัวอย่าง
อืม
ฮุนเซนล้มเจ้า
อืม
ตั้งตัวเองเป็นใหญ่
อืม
ครองเขมรมา
อืม
นี่พยายามเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อืม
เราเมื่อเรารู้แล้วอย่างนี้เราจะไปยอมให้คุณทักษิณทำอย่างนั้นเหรอ